สวัสดีครับพี่น้องเอฟซี มื้อนี้ตอนแลงมายิงปลา ตอนแลงมายิงปลา หนองสาหลวง หนองสาหลวง <laughs> งัวไปใกล้บ่ได้ งัวเทียมเตะ นี่คือสองตัว สาหลวง เขาเจ้าบ่ได้ปล่อยปลาโดนแล้ว มีปลาเก่าอยู่นี่ เพราะว่ามันขึ้นหลายอยู่ เพิ่นว่ามันแล้วแต่ผู้ใดหากินว่าซั่นว่า หนองบ่ใหญ่ดอก หนองน้อยๆ เพิ่นว่าแล้วแต่ผู้ใดสิหากิน ก็ลองมาเบิ่ง ปลาตะเพียน ปลาอีหยัง ปลากระสูบหลายอยู่ว่าซั่น ก็เลยลองมาเบิ่ง สิแม่นคือเขาเจ้าว่าบ่ นี่ เคยมานั่งอยู่นี่ ต้นบักข่านี่ <laughs> เคยมานั่งอยู่ เพิ่นก็บอกว่าเห็นคนมาก็บ่ว่าหยังดอก แต่มื้อนี้ก็สิมาขึ้นนี่ละอีก มาขึ้นลองเบิ่ง นี่ ขึ้นนี่ แล้วบางทีมันสิพ้อบ่ แต่ว่าปลามันบ่อนอยู่ มันหนองบ่ใหญ่ หนองหมู่บ้านนี่ นั่นบ่ บ่อนดีๆ แต่ว่าตอนแลงก็ปลาขึ้นปลาค่อ ว่าแล้วแต่ผู้ใดหากินดอกซั่น ใส่เบ็ดใส่ก้างได้อยู่ ก็มีฮอยคนมาใส่เบ็ดอยู่นี่ เคยมาพ้อปลาเหี้ย ปลาตะเพียนใหญ่ แต่มันอยู่ลึก ยิงบ่ค่อยได้ เอาลองเบิ่งครับ นั่งจักคราว นั่งเบิ่งจักคราว มันสิพ้อบ่ นี่ล่ะ ขึ้นนี่ล่ะ เนี่ย นี่ ขึ้นนี่ล่ะนี่ หม่องเคยนั่งนี่ บ่เอาอู่มามื้อนี้ มานั่งธรรมดาเลย นั่งง่าไม้เลย บ่ได้เอาอู่มา เอาลองเบิ่ง ลองเบิ่ง